คำถามข้อที่หนึ่ง เมื่อ ประมาณหนึ่งอาทิตย์มาแล้ว
อาจารย์ใช้โน้ตใช้ไมค์ครับ
เมื่อประมาณหนึ่งอาทิตย์มาแล้วไอ้ดอกไม้พวงนี้ มีกี่มีกี่สีสีอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์ดอกไม้พวงนี้มีกี่สีสีอะไรบ้าง และมาถึงวันนี้ดอกไม้นี้มีกี่สีและสีอะไรบ้าง มองตาแบบไม่ไว้ใจนะแบบนี้
สีเดียวสีเดียวครับ
ฮะ
สีเดียว
ฮะสีอะไร
สีลูก
สีรูปอ๋อชักรู้ทันขึ้นเรื่อยๆแล้ว สีรูป
ข้อสอบนี้เคยออกมาแล้ว
คำว่าตอบว่าสีรูปนั้นเป็นคำตอบแบบปรมัตถ์ ถ้าตอบแบบสมมุติจะตอบว่าไง ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวแต่บัดนี้เป็นสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเพราะว่า อนิจจังเป็นสมมุติหรือเป็นปรมัตถ์
อะไร
อ่าเป็นสมมุติ ตอบเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า อันนี้สำหรับคนเก่งนะคนไม่เก่งเงียบๆไว้ก่อน เอาต่อไป ในที่นี้ถ้า ตรงนี้เป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ตรงนี้ทำไมจึงไม่เปลี่ยนตรงนี้สีตรงนี้จึงไม่ทำไมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เพราะมันเป็นของปลอม
ของปลอมอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละทีนี้ ข้อสองชักไม่แน่แล้ว
มันยังไม่ถึงเวลาครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ก็สีเดียว
โปรดฟังอีกครั้ง ว่าสีที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ข้างล่างนี้ แต่สีนี้เปลี่ยนแปลงไวกว่าความจริงสีนี้ก็สีดอกไม้สดเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ดอกไม้สดเหมือนกันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้าง ไม่ชัดเจนแต่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยคือสีเขียวที่เห็น เพราะเหตุไร ความเปลี่ยนแปลงของสีเหล่านี้จึงแตกต่างกัน
ปัจ
ปัจจัยนั้นได้แก่อะไรบ้าง
ครับ
อืม
อะไรนะ
องค์ประกอบ
คำว่าองค์ประกอบก็ปัจจัยนั่นแหละคืออะไรบ้าง เพราะคำว่าปัจจัยก็คือ condition เขาองค์ประกอบก็ condition factor conditional factor เพราะฉะนั้น ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ว่าทำไมสีจึงเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากัน
เพราะรูปเพราะรูปไม่เหมือนกัน
ฮะ
เพราะรูปไม่เหมือนกันครับ
เพราะตรงนี้ที่เป็นอนิจจังไวกว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นอนิจจัง ช้ากว่า เพราะว่าที่เป็นอนิจจังไวกว่าเพราะ เพราะอะไร เพราะธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟมีมวลสารไม่เท่ากัน อันนี้มวลสารที่เปลี่ยนแปลงได้ไวกว่าเพราะว่า มวลสารที่อ่อนไหวและ ละเอียด แต่อันนี้เป็นมวลสารที่ แข็งและหยาบเพราะนั้นการแปลสภาพก็จะช้ากว่า ยิ่งหยาบเท่าไหร่การแปลสภาพก็ช้า เหมือนข้อสอบข้อหนึ่งถามคนคนหนึ่งตอบได้ทันทีแต่อีกคนหนึ่งยังไม่ได้คำตอบความบุคคลสองคนนี้ต่างกันอย่างไร นัด ถ้าข้อสอบข้อหนึ่ง ถามคนหนึ่งตอบได้ทันทีแต่อีกคนหนึ่ง ยังไม่รู้คำตอบเลย คนสองคนนี้ต่างกันอย่างไร
ปัญญาไม่เท่ากัน
ปัญญาไม่เท่ากัน เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม อันนี้คือข้อยากขึ้นมา เพราะฉะนั้นการพิจารณาก็คือว่าถ้าธาตุดินน้ำลมไฟนี่มีลักษณะที่แปรปรวนอ่อนไหวก็จะแปรเปลี่ยนไวขึ้น แต่ไอ้มวลสารอันนี้เป็นลักษณะที่หยาบการแปรปรวนอ่อนไหวของธาตุสีก็จะช้า และมีความแข็งกระด้างเปลี่ยนแปลงช้า นั้นเพราะว่ามวลสารนั้นเป็นดินน้ำลมไฟที่ แข็งหรืออ่อน แข็งกว่านะคือหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงของธาตุดินน้ำลมไฟ ที่ ครบแต่ไม่ครบไอ้ตัวนี้ดินน้ำลมไฟ ไม่ครบมีเปอร์เซ็นต์ต่ำเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่ช้า เช่น ต้นไม้ต้นหนึ่งแห้งและต้นไม้ต้นหนึ่งสด สองต้นนี้เมื่อถูก แดดเผาแล้ว ต้นไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนกว่ากัน เออเห็นไหมจะมีสองคำตอบแล้ว ต้นสดจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่า ต้นแห้งแม้จะแช่น้ำอยู่มันก็อยู่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่เหี่ยวขึ้นและไม่เฉาลงแม้ตากแดดอยู่ก็ไม่เหี่ยวขึ้นและไม่เฉาลง ต้นแห้งแช่น้ำอยู่มันก็ไม่เบิกบานขึ้นแล้วก็ไม่เหี่ยวลง เพราะมวลสารธาตุสี่นั้น ไม่ครบ ธาตุดินอาจจะร้อยหนึ่งแต่ธาตุน้ำอาจจะสิบ แต่ธาตุดินน้ำลมไฟใกล้เคียงกันนั่นหมายความว่าธาตุสี่ดินน้ำไฟมีความสมดุลเพราะนั้นก็จะไวต่อการ เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่สมดุลก็จะ ช้าต่อการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะนั้นเองธาตุสี่พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ คือสามารถเปลี่ยนแปลงรูปได้ทุกอย่าง สมมุติว่า ตรงนี้เป็นดินรสเดียวกันน้ำเท่ากัน ดินเท่ากันปุ๋ยเท่ากันธาตุสีเท่ากัน แต่ใกล้เคียงกันนี้ต้นหนึ่งเป็นปลูกต้นพริกต้นหนึ่งคือปลูกต้นหอม แต่รสของทั้งมาจากที่ดินเดียวกันอากาศเดียวกันปุ๋ยเดียวกันน้ำเดียวกันแต่ออกมาคนละรส เพราะอะไร นี่คือความมหัศจรรย์ของธาตุสี่ คนเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน นิสัยไม่เหมือนกันลักษณะต่างไม่เหมือนกันแม้กระทั่งบางที ผิวสีอาจจะไม่เหมือนกัน นี่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติธาตุสี่ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เป็นเจ้าของธรรมชาติธาตุสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดและร่ำรวยที่สุดพระพุทธเจ้าถึงสอนให้มีการสันโดษให้พอใจในสภาพที่ตนมีอยู่แล้วแล้วรักษาให้ดี แต่คนเราส่วนใหญ่ไม่รู้จักธรรมชาติธาตุสี่ใช่ไหม ไปหลงว่าธรรมชาติธาตุสี่นี้เป็นของใคร เป็นของเราเมื่อเป็นของเราปั๊บเนี่ยตัวความซ้อนไม้เป็นของเรามันจึงไปบดบังปัญญา และปัญญานี้ก็จะไม่เห็นความจริงของ ธาตุสี่เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาธาตุสี่จึงทำให้ถูกต้อง จึงไป สำคัญธรรมชาติสี่ว่าเป็นเรา จึงไปสำคัญเอารสชาติและสีสันของธาตุสี่แทน ความจริงของมัน นะความจริงมันคืออะไร ดินน้ำลมไฟแค่นั้นเองแต่เราเห็นว่าดินน้ำลมไฟเป็น เราอันนี้คือท่านใช้เรียกว่าวิปลาส เข้าใจผิดในสิ่งนั้นนะ ดังนั้นการมาศึกษาธรรมะเพื่อเราศึกษากลับไปสู่ให้เห็นความธรรมชาติธาตุเดิมของมัน แล้วเราจะรู้จักมันตามความเป็นจริงแล้วจะจะรักษามันเป็น ตามความเป็นจริง นั่นคือการที่เราได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติธาตุสี่ แล้วเราจะลดมานะอัตตาของเราลงในที่สุด แล้วเราจะเคารพ ทุกธรรมชาติธาตุสี่ไม่ว่า ธรรมชาติทั้งสี่นั้นเป็นคนหรือเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของก็ตาม มันทุกอย่างที่รอบตัวเรานึกเราจึง มีความรักและความยินดีและความพอใจที่ได้เขามาอยู่เพราะธรรมชาติทุกอย่างอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยอย่าว่าแต่สิ่งนี้สิ่งนี้เลย แม้สิ่งนี้ถ้าให้ให้เราไปทำมาชิ้นหนึ่งเนี่ย จะทำออกมาด้วยเวลาอันสั้นไหม แม้ว่าเราเองทำเองได้นะแต่ทำมาแล้วอาจจะไม่เหมือนอันนี้ แต่ยากขึ้นไปกว่านั้นอีกนิดหนึ่งอ่าอย่าว่าถึงตัวนี้เลย แค่ตัวนี้ก็ช่างกว่าจะออกมาอย่างนี้ได้เป็นไง ก็ยากแล้วใช่ไหมกว่าจะได้ชนิดได้ชนิดนี้ออกมาแล้วทำด้วยมือตัวเองได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เรารอบตัวเราเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าหมดที่มันมีค่าเพราะ เราทำมันไม่ได้หรือทำได้แต่ ไม่ดีทำดีแต่ไม่เหมือน นี่คือ ให้มีความ สันโดษเราจะมีความสุขตลอดอันนี้คือเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติธาตุสี่ตามความเป็นจริง แต่สิ่งไหนที่เราดูแล้วอะไรบ้างที่เราเราเนี่ยที่เราทำได้เนี่ยแม้แต่สิ่งนี้ที่เราจะทำได้เนี่ยกูจะปลูกมันขึ้นมาได้จนถึงทำให้เป็นอย่างนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานไหม อาจจะเป็นปีใช่ไหมกว่าต้นกล้วยตัวนี้จะโต กว่าจะขึ้นมาใบขนาดนี้กว่าจะมาตากให้แห้งได้ขนาดนี้ ดังนั้นเองเราถ้ามองเห็นธรรมชาติธาตุสี่แล้วทุกอย่างที่ใกล้ตัวเราเนี่ยที่เราทำมันไม่ได้มันมีค่าหมดเราจะมีความเคารพ และให้ความสำคัญเราใช้มันอย่างประหยัด แล้วเราจะลดความฟุ่มเฟือยลงเงินเราจะเหลือ เราจะเห็น คุณค่าของทุกอย่างและเราจะใช้ทุกอย่างอย่างมีคุณค่าและทนุถนอม แล้วความสิ้นเปลืองทั้งหลายก็จะลดลงทันที แล้วเงินนี่แทบจะไม่ได้จ่าย นะเพราะฉะนั้นเองคนที่รู้ธรรมะแล้วยิ่งทำบุญได้มากเพราะอะไร
เหลือเงิน
เพราะเงินเหลือขึ้นเยอะเพราะมันจะตัดความฟุ่มเฟือยและความไม่จำเป็นทำไมเขาจึงไม่ชอบใจไม่ใช่เขาขี้เหนียวเพราะเขามีความสุขกับสิ่งที่
มีอยู่
มีอยู่แล้ว จึงไม่ขวนขวายที่จะไปหาสิ่งอื่นมา อีก แม้แต่ไปทานอาหาร จะไม่คิดถึงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะมีให้กินนี่ก็ประเสริฐแล้ว นะเพราะว่าแม้แต่ข้าวสักจานหนึ่งให้เราไปทำมากว่าจะมาอยู่ในจานได้นั้น เป็นไงเดินทางไกลไหม ไกลมากวันหนึ่งเราก็พอใจแม้ข้าวเปล่าแล้วก็ดีใจที่ได้กินมัน เพราะเรารู้จักคุณค่าของมัน เพราะฉะนั้นพระ อริยเจ้าท่านหลายจึงมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ท่านจึงไม่ขวนขวายอะไรมากกว่านี้ เพราะเห็น สิ่งมหัศจรรย์รอบด้าน ยิ่งได้เห็นเพื่อนมนุษย์ยิ่งโอ้โหมีเพื่อนเยอะเลยนะ เป็นสิ่ง สำคัญเฉพาะหน้า แล้วเราจะ ชังใครไม่เป็น ทุกคนมีแต่เพื่อนหมด แต่ว่าที่เรามีการรักการชังเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีมายาภาพของเราเอง มีมายาที่มาหลอกตาเราเองว่าเป็นเราและเป็นเขาแต่ถ้าเป็นธรรมชาติธาตุสี่เหมือนกันนี่เราก็จะ ไม่มีเราไม่มีเขาเราก็จะ มีเพื่อน เพื่อนอะไร เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแล้วเราจะดูแลซึ่งกันและกัน อย่างมีความสุขนะ ดังนั้นเราจะไม่มีความทุกข์เพราะเราเห็นทุกอย่างใกล้เราเนี่ยโอ้โหอันนี้ช่างมหัศจรรย์จริงชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยถ้าฉัน เรียนไปอีกตั้งนานเท่าไหร่จึงจะผลิตวัตถุสิ่งนี้ได้ ใช่ไหม แต่ถ้าหากเราเห็นมันเป็นเราเนี่ย เราก็ไปหาวัตถุ คือเงินทองมาซื้อสิ่งนี้เสียง่ายดายใช่ไหม ในที่สุดเราก็ ชีวิตของเราก็สูญเสียเวลาไปกับการ หาเงินหาเงิน แล้วก็หาเงินแล้วในที่สุดเงินก็กลายเป็น พระเจ้าแล้วเราก็เป็นทาสของ พระเจ้า <laughs> เป็นทาสของเงินแล้วชีวิตของเรา ความหมายก็เป็นไง ลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะเราจะไม่เห็นความสำคัญของอะไรนอกจากเงิน แต่ถ้าหากเราเห็นธรรมชาติได้สีเราจะเห็นความสำคัญทุกสิ่ง เงินก็จะหมดความหมายไป นะแทนที่เราจะเป็นทาสของพระเจ้าเรากับพระเจ้าก็เป็นเพื่อนกัน นะเพราะเรามีความสามารถที่จะหาความสุขได้รอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เราเรียนมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ แล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหการมีตัวเราเองช่างประเสริฐเหลือเกิน แล้วเราจะทะนุถนอมในการลุกการนั่งการย่างการยืน กลัวว่ามันจะเกิดการสูญเสียและบุบสลาย เพราะมันได้มาโดยยาก ง่ายๆผมเส้นหนึ่งเนี่ยคุณถอดมันออกมาเนี่ยคุณไปสร้างมันขึ้นมาด้วยมือตัวเองได้ไหม ไม่ได้เลย ทักชิ้นหนึ่งก็ยากอะนะ อย่าว่าแต่ผมขนแม้แต่เสื้อที่เราใส่เนี่ยลองไปทำมาด้วยมือตัวเองจะใส่ได้ขนาดนี้เนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่นะจะใช้ความพยายามเท่าไหร่ นี่คือการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมชาติธาตุสี่แล้วเราจะเห็นความสำคัญและความมหัศจรรย์ของสิ่งเหล่านี้ แล้วจะรู้สึกรักและเคารพบูชาทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเราจะชังใครไม่เป็น นะแล้วมันจะสนุกมีความสุขตลอดเวลา ง่ายไหม ไม่ง่ายแต่ไปถอดเอาอะไรออก
มายา
ถอดตัว อวิชชาออกตัวเดียว คือนั่นสลัก ลิ่มสลักที่สำคัญมากคือตัวอวิชชาเป็นเหตุที่บดบัง ที่เราไม่เห็นสิ่งนั้น แต่ตอนนี้ที่เราทำกันอยู่นี่เรากำลังทำอะไร ทำวิชาใช่ไหมเพื่อที่จะไป ถอดวิชาออก แต่ทำวิชานี่เสมือนเป็นกำลังสร้าง ลูกกุญแจเพราะตอนนี้มันมีแม่กุญแจแล้วคืออวิชชา เราจะสร้างวิชาคือลูกกุญแจ แต่ถ้าลูกกุญแจตัวนี้ทำไปแล้วไม่แมทกับแม่มันมันจะเปิดได้ไหม ก็ไม่ได้นี่คือความยากของมัน สร้างตัวลูกกุญแจไม่ง่ายไม่ไม่ยากใช่ไหมแต่สร้างรหัสที่อยู่ในตัวลูกกุญแจเพื่อให้ไปแมทกับแม่มันนั้นนั่นคือความยาก เราจะต้องมีนอกจากวิชาแล้วมีอะไร มี ปัญญามีญาณ มีแสงสว่างเพราะนั้นครั้งแรกที่สุดพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้บอกสลักกุญแจนี้ให้กับพระเบญจวัคคีย์ทั้งห้าว่า จักขุงอะไร จักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิเมื่อถึงขั้นอาโลโกแล้วมันก็คลิกเปิดออกได้เลยคือแสงสว่าง แล้วก็จะเปิดไปหาแสงสว่างข้างในนั้นได้ นั่นเองใน สิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงบ่ายนี้ เราก็จะมา แก้รหัส ตัว วิชาที่เราศึกษากันมาเจ็ดวันนี้นะมา ให้คำตอบหรือมาให้รายงานกับสิ่งที่เราหามาเจ็ดวันเนี่ย ว่าเรามีวิธีการขบวนการอย่างไรเพราะสองตัวที่ปรากฏในตัวเราตลอดเวลาคือวิชาและอวิชชา เหมือนกุญแจกับแม่กุญแจใส่เข้าไปแล้วแต่ยังบิดไม่ได้ ก็ถอดออกมาอีกเฮ้มันเงื่องไหนเขี้ยวไหนนะตัวนี้มันยังเข้าล็อกมาถอดแล้วถอดอีกใส่แล้วใส่อีกอยู่นั้น จนกว่าวันหนึ่งมันจะคลิกออกมา คลิกออกมาแล้วยังไม่พอนะคลิกออกมาได้เนี่ยหมายความว่ารู้รูปนามแต่ว่ายังไม่พอต้องทำไงต่อ ต้องเอาออกแล้วก็ต้องได้เปิดประตูอีกขั้นตอนนั้น <laughs> แล้ว ต้องเปิดเข้าไปอีกบางทีเปิดได้แล้วหมดแรงตรงนั้นเลยนะแต่เข้าไปไม่ได้ อันนี้ขั้นตอน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปรับอาหารตอนกลางวัน เวลาช่างเร็วเร็วจังเนาะไปวันนี้แล้วก็เสร็จจากนั้นเราก็จะมาทำหน้าที่ต่อ เอาจาก เที่ยงครึ่งเนาะ เที่ยงครึ่งน่าจะพอดีแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ มีรายการอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้เรากลับพระพร้อมกันก่อน